เลยใช้ตัวนี้มา โอ้โห ไม่รู้กี่ขวดแล้วเนี่ย ใช้ตั้งแต่เขาออกมาแรกๆอ่ะ คือแม่บ้านอ่ะ จะเอาไปทิ้งหลายทีละ ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปทิ้ง ขอทำคลิปของดีบอกต่อก่อน
หมอต้องขอบคุณคุณเคสมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจใช้แบรนด์ดีๆมาตลอดตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
คนอาจจะคิดว่าหืมระดับพี่เคต้องใช้ counter brand แน่นอนเลยเฮ้ยกูแพ้ค่ะ กูลองมาหลายตัวแล้วค่ะ หลายพันแล้วค่ะ เป็นหมื่นค่ะ บางกระปุกเกือบหมื่นค่ะ แพ้อีดอก
จะบอกเลยนะคะว่าของแพงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องดีเสมอไปค่ะ เซรั่มสิวบางขวดนะคะ บางทีเนี่ยราคาหลักพันหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าใช้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้หน้าพังกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ผลิตไม่เข้าใจกลไกและการรักษาสิวแบบจริงๆค่ะ อย่างเวชสำอางดีๆตัวนี้นะคะ หมอเนี่ยทำขึ้นมาสำหรับผิวที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ จะช่วยรักษาสิวนะคะ ได้ถึงผิวชั้นลึกเลยและตัดต้นตอวงจรการเกิดสิวค่ะอย่างคุณเคสนะคะ เขาเนี่ยก็จะใช้เซรั่มนะคะ คู่กับตัวเจลแต้มสิวนะคะ มันก็จะทำให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสิวอยู่เนี่ยอยากให้รีบรักษาเลยนะคะ ก่อนจะกลายเป็นสิวเรื้อรังรอยสิวหลุมสิวซึ่งรักษาได้ยากนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ ก็คือซื้อเซรั่มนะคะ แถมฟรีไปเลยเจลแต้มสิวนะคะ ใช้คู่กันนะคะ ยิ่งเห็นผลไวสิวยิ่งหายไวค่ะ ตอนนี้นะคะ โปรนี้เนี่ยก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครเป็นสิวหรืออยากปรึกษาใดๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ